แข็งตัวไม่เต็มที่อ่อนตัวลงไม่เสร็จผมรักษาคุณหมอผ่านไป3เดือนแล้วผมก็มั่นใจแล้วก็รู้สึกดี ผมชื่อพลครับอายุ43ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มีอาการหรือมีความผิดปกติยังไงบ้างครับ
ผมเนี่ยเวลามีกิจกรรมมันจะกลายเป็นแข็งตัวไม่เต็มที่แล้วก็ระหว่างที่มีกิจกรรมเนี่ยบางครั้งมันก็อ่อนตัวลงกลายเป็นไม่เสร็จเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณสัก8เดือนถึงเกือบปีหนึ่งผมก็ไป search อินเทอร์เน็ตเห็นมีขายยาก็สั่งมาลองทานแต่ว่าเวลากินเนี่ยมันจะมีการปวดหัวผมก็กลัวนะครับก็เลยหยุดแล้วก็มาเจอโฆษณาคุณหมอก็มารักษาที่เนี่ยครับ
หลังจากการรักษาไปตอนนี้คุณพลมีอาการยังไงบ้าง
ผมรักษาคุณหมอผ่านไป3เดือนแล้วตอนนี้เนี่ยมันแข็งตัวได้ทำกิจกรรมจนเสร็จได้ผมก็มั่นใจแล้วก็รู้สึกดี
คุณพลมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่บ้างครับ
ผมว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือไม่รู้จะไปรักษายังไงเราก็รู้สึกว่าถ้าโทรเข้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยมันต้องผ่านหลายต่อแน่ก็เลยไม่รู้จะปรึกษายังไงอีกอันนึงผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเขินอย่างคลินิกคุณหมอเงี้ยมีการโทรปรึกษาได้คุยกับคุณหมอก่อนหรือว่าการที่จะมารักษาที่เนี่ยพนักงานทั้งหมดก็เป็นผู้ชายผมว่ามันก็ทำให้ไอ้ข้อกังวลตรงนี้มันหายไปถ้าเกิดรักษาเร็วเนี่ยมันก็หายได้เหมือนอย่างที่ผมเป็น
สำหรับใครที่กำลังเผชิญปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นการแข็งตัวที่อ่อนลง ภาวะการหลั่งเร็ว สามารถที่จะมารับการรักษาด้วยโปรแกรมพิเศษของเรา Kyn Signature Program โปรแกรมที่เราออกแบบมา 3 ขั้นตอนที่สำคัญ ขั้นตอนที่ 1 การเปิดหลอดเลือดแดงและทำให้หลอดเลือดแดงขยายตัวทำให้เกิดการแข็งตัวที่ดีขึ้น 2. การใช้เจลวิตามินเพื่อทำให้ระบบหลอดเลือดดำมีการไหลเวียนที่สมบูรณ์แบบ และ 3. การใช้พลังงานในการหมุนเวียนของระบบต่อมน้ำเหลือง ทั้ง 3 ขั้นตอนจึงออกแบบมาเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีกว่าเดิมถึง 3 เท่าตัว สำหรับใครที่ต้องการโทรปรึกษาแพทย์สามารถติดต่อได้ที่ inbox นี้ครับ หรือสามารถมาติดต่อรับการรักษาได้ที่คลินิกครับ